บทสวดถวายพรพระ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ พหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครัสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนาลวกมังขมาทัทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงทัชวรังอติมัตตภูตังทาวาคิจัก มสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคาธรรมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุทลังอิวภาพินิยาจินจายทุตถวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิปุทังมหิทิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิจุปเดสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติสิพุชเคนะสุทัตถหันทังพรัมมังวิสุทธิสุสิมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทิอิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปโตปโมทติสุนังขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยินทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานลพันตเท ปาทาคิเน
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต